สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาววันจันทร์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราดูคนโสดก่อนเนาะขอไพ่สิบใบให้กับคนโสดชาววันจันทร์ด้วยจ้า คนโสดชาววันจันทร์เหมือนช่วงนี้คุณกำลังภูมิใจ กับการทำงานหาเงิน ที่ได้เยอะแยะมากมายของคุณอยู่เนาะ ด้วยความที่ คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินนะ ทำให้คุณ มีอำนาจในการตัดสินใจหลายๆเรื่องมีเรื่องมากมายให้คุณต้องตัดสินใจต้อง ลงมือทำนะ คุณเลยไม่ค่อยสนใจความรักนัก และคุณก็มองว่า ในอดีตอ่ะคุณเคยเจ็บปวดกับความรักมามากแม้จะทุ่มเทให้มันมากเท่าไหร่ แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความผิดหวังความเสียใจและความเจ็บปวดคุณก็เลยมองว่าความรักมันเป็นอะไรที่มันไม่แน่นอน แล้วก็มองว่าความรักมันเป็น มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถกำหนดได้แต่ถ้าการงานการเงิน มันเป็นเรื่องที่เราสามารถกำหนดได้คุณคิดอย่างนั้นนะคุณก็เลยทุ่มเทให้กับ การงาน และการหาเงินเป็น อย่างหนักเลยอะเพราะคุณมองว่ามัน control ได้ แต่ความรัก control ไม่ได้คุณก็เลยไม่คิดที่จะทุ่มเทอะไรให้ใครอีกนะ ใจลึกๆคุณก็สองจิตสองใจแหละเพราะว่าแบบ ใจหนึ่งคุณก็อยากมีความรักอะแต่อีกใจหนึ่งคุณก็มองว่าทุ่มเทไปมันก็เท่านั้นนะ ถ้าหากเขาคิดจะแทงข้างหลังถ้าเขาคิดจะทรยศหักหลัง ยังไงเขาก็ทำต่อให้เราจะทุ่มเทหรือทำดีกับเขาแค่ไหนก็ตามนะ สำหรับคนที่รอคนเก่า มีเกณฑ์คนเก่าจะกลับมานะชาววันจันทร์ เขาจะกลับมา ในวันที่คุณ มีพร้อมทุกอย่างและก้าวไปข้างหน้าแล้วนะ เร็วๆนี้คนรักจะกลับมาคนรักเก่าจะกลับมา ในวันที่คุณเข้มแข็งแล้วในวันที่คุณไม่มีความจำเป็นจะต้องมีเขาอยู่ในชีวิตคุณก็อยู่ได้ นั่นแหละก็คือณขณะนี้นั่นเอง นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นเช่นไร นะขอไพ่ห้าใบค่ะ จะมีความรักเข้ามานะทั้งรักเก่าและรักใหม่ ทีนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วว่า คุณจะเลือกใครนะรักเก่า คุณก็ยัง ลึกๆแล้วคุณก็ยังรักเขาแต่คุณก็เข็ดหลาบกับการทรยศหักหลังที่เขาทำกับคุณอย่างร้ายกาจนะ ในขณะที่รักใหม่ เขาพร้อมที่จะ support คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะ เขาเอาอกเอาใจคุณมากนะ และคุณก็พอพึงพอใจด้วยนะ แม้ขณะนี้คุณยังไม่ได้เลือกใคร แต่ธงในใจคุณก็มีอยู่นะ อืม โอเค มาดูกันไหมว่าคู่ของคุณเป็นคนแบบไหน นะ ขอไพ่ห้าใบให้กับคู่ของชาววันจันทร์ด้วยค่ะ คู่ของคุณเขาเป็นคนที่ อายุอ่อนกว่า อายุน้อยกว่า แต่เป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะ และเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว สามารถ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ในหลายๆครั้งนะ แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบ ทำให้คุณต้องรู้สึกประหลาดใจอยู่เสมอนะ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่านะ เลยทำให้คุณกับเขามักจะทะเลาะกัน อยู่ตลอด แต่ในขณะเดียวกันลึกๆแล้วคุณกับเขาก็รักกัน นะ เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ แต่คือคุณจะไม่ค่อยเข้าใจความคิดของเขาหรอก เขาเป็นคนอ่านยากนะ แต่ก็เป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะ อืม รู้ว่าชีวิตรักครั้งต่อไปคุณจะราบรื่นไหมนะ จะเป็นแนวต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเอง นะมีอะไรก็พูดคุยกัน แล้วคุณกับเขาเหมือนเสริมดวงซึ่งกันและกันด้วยนะพอมาอยู่ด้วยกันแล้ว เหมือนดวงจะรุ่งทุกอย่างทั้งการงานและการเงินนะ ต่อให้ต้องทำงานหนักแค่ไหนแต่สุดท้ายคือมันจะสำเร็จแล้วคือมันจะสำเร็จไปด้วยกันแล้วมันจะหนุนซึ่งกันและกันนะคอยช่วยเหลือซึ่ง support ซึ่งกันและกัน ต่อให้คุณมีความกังวลแค่ไหนเหมือนเขาจะรู้อะ ว่าคุณกังวลเรื่องอะไรแล้วเขาก็จะคลี่คลายปัญหา ที่คุณกังวลให้นะ โดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ นะ โอเคจบลงไปแล้วเนาะสำหรับคนโสดแต่ต่อไปเป็นของคนมีคู่กันนะ อ่า เอาล่ะต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะขอไพ่สิบใบให้กับ คนมีคู่ชาววันจันทร์ด้วยค่ะ คนมีคู่ชาววันจันทร์คุณกับคู่ของคุณต่างทำงานหนักเพื่อครอบครัวนะ แต่ว่าก็มีช่วงเวลาพักผ่อนบ้างนะ คุณกับครอบครัวมักจะไปเที่ยวด้วยกันพักผ่อนด้วยกันอยู่เสมอ นะ มีตัวเลือกในการท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแต่ว่าคุณก็เลือก คือเหมือนมีเพื่อนอะมาชวน เยอะแยะเลยแต่คุณก็เลือกที่จะไปกับครอบครัวกันนะ คุณ คือด้วยความที่คุณเป็นคนติดบ้านติดครอบครัวเนาะ แต่คือบางทีคู่ของคุณเขาติดเพื่อนไงคุณอยากไปกับครอบครัวแต่ว่า คู่ของคุณอยากไปกับเพื่อนมันก็ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่สำคัญเท่าเพื่อนเขาหรืออย่างไร นะแต่ความจริงแล้วก็คือสำคัญพอกันแต่เขาก็อยากให้เวลาเพื่อนบ้าง ให้เวลาครอบครัวบ้างคือเขาพยายาม balance เวลานะ ให้แบบให้ครอบครัวให้เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณพอมีครอบครัวคุณก็มาทุ่มเทให้กับครอบครัว นะ ช่วงนี้คุณก็มีความสุขดีนะกับ อะไรหลายๆอย่างนะ แต่ว่าคุณแม้คุณจะเจ็บปวดแต่คุณก็เข้าใจเขา นะ ก็โอเคนะชีวิต คู่มันไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเออ มาดูปัญหาภายในไหมว่าเออคุณกับเขามีปัญหาอะไรกัน ขอไพ่ห้าใบค่ะ คุณกับเขานะ จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่นะ เออคือชีวิตมีความสุขดีด้วยซ้ำยิ่งพอมีลูกคือต่างฝ่ายต่างทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อลูกให้ลูกมีความสุข ให้ลูกมีพร้อมทุกอย่างนะ จริงๆคุณเป็นคนคิดมากนะแต่ว่า อะไรเล็กๆน้อยๆคุณพยายามปล่อยผ่านนะด้วยความคาดหวังว่าชีวิตครอบครัวจะได้สงบนะ เขาก็เช่นกันต่อให้แบบมีอะไรแบบ มาขุ่นข้องหมองใจก็ปล่อยผ่านนะแต่ถ้าอะไรที่รับไม่ได้จริงๆก็มาคุยกัน ก็ชีวิตคุณกับคู่คุณก็ครอบ เออก็แฮปปี้ดีนะก็คือไม่ได้แบบมีอะไรแบบ ต้องเป็นปัญหาซึ่งกันและกันนะ มาดูกันดีกว่าว่าคู่ของคุณเขาคิดยังไงกับคุณเนาะขอไพ่ห้าใบค่ะ เออเขาให้เกียรติคุณนะ แล้วเขาก็แคร์คุณมากด้วย เขามองว่าที่ผ่านมาคือคุณก็ทำงานหนักอยู่แล้ว ทั้งทำงานข้างนอกนะ ทำ คือทั้งทำงานหาเงิน ทั้งทำงานบ้าน เพราะฉะนั้นมีอะไรคือ และทั้งเลี้ยงลูกนะ เพราะมีเพราะงั้นมีอะไรคือเขาจะพยายามแบ่งเบาคุณให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้คุณต้องโหมงานหนักจนเกินไปนะ เขาคาดหวังว่าสิ่งที่เขาช่วยเหลือคุณจะช่วยแบ่งเบา ความเหนื่อยยากของคุณ ไปบ้างนะ ซึ่งคุณก็รู้สึกดี แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาแบ่งเบาไปเยอะเลยแหละ ชีวิตครอบครัวคือต่างคนต่างทำแล้วก็ เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขหลักๆเลยนะ เพราะฉะนั้นความเหนื่อยยากของคุณก็ลดลง เพราะว่าเขาก็มาช่วยแบ่งเบาภาระและแบ่งเบา งาน ทั้งในทั้งนอกบ้านกับคุณเนาะ โอเค ในระหว่างนี้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาไหมนะ เอาละขอไพ่ห้าใบค่ะ ถ้าด้านปัญหาด้านการเงินหรือปัญหาความสัมพันธ์ไม่มีนะ แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ คุณหรือคู่ของคุณอาจจะต้องถูกย้ายไปต่างจังหวัด หรือไปทำงานที่ต่างประเทศที่ไหนไกลๆนะ มันทำให้คุณกับเขารู้สึก ช็อก นะที่ต้องห่างกัน แล้วก็ พออีกฝ่ายไปก็คือ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเหงา คือต่างฝ่ายต่างเหงาอะแล้วก็คิดถึงกัน แต่พอถึงเวลาที่กลับมานะ ก็คือจะ รักกันมากแล้วก็ผูกพันมากกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นแบบ ข้อเสียก็จริงนะ แต่อาจจะเป็นข้อดีด้วยนะ เพราะว่าพอยิ่งไกลกันมันก็จะยิ่งโหยหาซึ่งกันและกันนะ โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับดวงความรักของชาววันจันทร์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูกันใคร คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ